สวัสดีครับกับช่องเดี่ยวเกมเมอร์กันนะครับทุกคน วันนี้ทุกคนจะเห็นผมใน Minecraft นะครับ แต่ Alpha นะครับทุกคน ทั้ง Resource Pack Add-on Mod 3 อย่างรวมกันเลย และเสียงตก damage อะไรก็คือเหมือนเป็นเวอร์ชั่นเก่าของ Java เลยนะครับทุกคน เห็นไหม เสียงโดดน้ำก็เสียงกระโดดน้ำมันก็แบบก็เสียงเหมือนกับ Java เวอร์ชันเก่าแต่ว่าของ Bedrock มันก็คือเป็นเสียงกระโดดน้ำแบบนี้แหละครับทุกคน สมจริงมาก ไอเทมไม่สามารถ stack ของได้เห็นไหมเห็นไหมผมจะ stack หมูเห็นไหมผมกดแล้ว เห็นไหมมันกดเข้าไม่ได้เห็นไหม เห็นไหม stack ของก็ไม่ได้เห็นไหมโคตรดีอะ เวอร์ชันเก่าของ Minecraft ใครๆหลายๆคนก็มี อยากคิดถึงนะ นี่ทุกคนผมใส่ seed นะครับทุกคน seed 2022 ตามด้วย 2565 อันนี้ผมก็สามารถวิ่งได้เล็กน้อยนะครับทุกคน เห็นไหมวิ่งได้เล็กน้อย นี่ผมกดวิ่งแล้วนะเหมือนกับการเดินธรรมดา ไก่ดูไก่ นี่เสียงธนูเวอร์ชันเก่า โคตรตำนาน โคตรตำนานอ่ะขอบอก เสียงวัวก็ตำนานนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมีตอนแบบท้ายคลิป ไม่ใช่ท้ายคลิปสิคลิปต่อไป แต่ว่าแอนิเมชันการฆ่าม็อบมันก็คือแบบว่าธรรมดานะครับทุกคนมันไม่ได้ตัวปลิวเหมือนกับเวอร์ชันเก่า นี่ผมเดินแบบปกตินะครับทุกคนตอนนี้ แล้วขอบอกมันไม่มีหลอดอาหารนะทุกคนส่วนการ regen เลือดก็คือแบบว่าไม่สามารถกินอาหารได้ทุกคนเห็นไหม มันกินอาหารไม่ได้แม้แต่เลือดจะลดก็เถอะ มันไม่สามารถกินอาหารเพื่อเพิ่มเลือดได้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแหละ ผมเจอแกะ แกะมันจะไม่ drop เนื้อเพราะเนื้อมันไม่มีในเวอร์ชันนั้น มันมีแต่เนื้อหมูนูเหมือ นั่นแหละเนื้อหมูมันมีอย่างเดียวมันไม่มีเนื้อแกะเอาถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมฆ่าให้ดูเปล่า ฮะ นี่ ทุกคนดู ในช่องเก็บของไม่มีเนื้อแกะมีแต่เนื้อหมู มันไม่ได้ drop เนื้อหมูนะแต่ถ้าเป็นการขุดเหล็กก็คือเป็นแบบขุดเหล็กปัจจุบันนะครับทุกคนขุดแล้วได้เหล็กเป็นแบบ แร่ดิบอะ มันไม่ได้เป็นแบบก้อนๆแบบแร่อัดแล้วอะ เห็นไหมไม่ drop มันไม่ drop แม้แต่นิดเดียวก็คือแร่ก็คือ 0% แต่สีบล็อกหญ้ามันสว่างดีนะตอนกลางคืนมันไม่รู้จะเป็นยังไง ตอนนี้ผมไม่สามารถปรับตอนกลางคืนได้เพราะว่าผมปรับเป็น always day นั่นแหละ ก็คือตอนกลางวันทุกวัน เดี๋ยวผมสอยแกะแป๊บ สวย
ได้เวลาแปรงฟันแล้ว
โอ้โห
ยาสีฟันให้สนุก
แต่ว่าไอพิกัด position อันนี้ยังขึ้นอยู่นะทุกคน
ไปหมดแล้ว
ไม่สามารถครับแอปเปิลทองได้นะครับทุกคนตอนนี้ ไม่สามารถครับแอปเปิลทอง enchant ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำการ craft อยู่ แต่ถ้าใครอยากได้แอปเปิลทอง enchant แบบว่า craft ได้ก็ต้องไปทำสร้าง mod เอาเองหรือไม่ก็ไปหา
เวลาดื่มชาขนม
นี่ว่าผมจะไปสร้าง mod นะ
วันนี้แล้วล่ะ
แต่ไก่ตำนานจริง
เอาล่ะไปกันเถอะลูก วันนี้ลูกต้องดูดีที่สุดนะ โอเคได้เวลาไปโรงเรียนอนุบาลกัน
โห แร่โคตรตำนาน แต่แร่ก็ยัง แต่ว่ามัน drop เวลอะ ใช่มัน drop เวลแต่ว่าเวลมันหายไป มันถูกฆ่าด้วย command block อะไอเวลอะ เนี่ยทุกคนข้างล่างมันก็ไม่มีแถบเลเวลให้นะทุกคน ส่วนการ enchant ก็ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะเปิดการ enchant ให้ดู ผมยังไม่รู้เลย ผมยังไม่ได้เปิดเช็คการ enchant เลย อันนี้
ฉัน
มันมีบั๊กอะไรวะ ของโคตรรกอะ ถามว่าคำสั่งใช้ได้ตามปกติไหม ได้ ใช้ได้หมดแต่มันจะมีข้อผิดพลาดก็คือ
ตัวให้หนูด้วยนะ ฉันไม่ได้คน
ข้อผิดพลาดคืออะไรวะ นี่ สเต็ก กับเนื้อ มันมาจากไหน ผมไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมลองตั้งก่อน มันคืออะไรกันแน่
เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว ซีเรียลของโปรดหนูเลย
อะไรอ่ะ
พร้อมไปโรงเรียนหรือยัง โอ้ผูกเชือกรองเท้าด้วยนะจะได้ไม่สะดุด โอ้ว้าวผมนุ่ม
แต่ขอบอก แอนิเมชันการกินอาหารก็คือ เอ้ย เสียงกินอาหารก็คือมันจะไม่มีนะครับทุกคน ถ้าใครไม่เชื่อ เปิดให้ดู
ไม่สวยเลย
อันนี้กินแล้วนะทุกคน อันนี้กินแล้ว ผมเปิดเสียง sound หมดแล้ว ถ้าใครไม่เชื่อ
ได้นะถ้าอยู่นิ่งๆ
นี่ audio 100 100 100หมด เพราะว่า Minecraft เวอร์ชันเก่ามันไม่มีเสียงกินอาหารจริงๆ เพราะว่ามันไม่มีหลอดอาหารอะมันไม่มีเสียงเรือด้วย สุดยอด แต่ไอพวกไอของเวอร์ชันใหม่ก็อย่างเช่นไอไข่เนี่ย ไข่ spawn mob แล้วก็ไอ skull อะ ไอของใหม่ๆ อย่างเช่นไอพวก netherite แบบเนี้ย มันก็ไม่แบบไม่ค่อยดี มันก็แบบว่า texture มันไม่เปลี่ยนได้ง่ายๆ ลองไปต่างประเทศดู ไปเที่ยวยุโรปอเมริกาบ้าง เฮ้ย ไม่ใช่ ไปเที่ยว The End แต่ลูกตา of Ender อันนี้มันก็ยังหาได้นะหา ของทุกอย่างสามารถหาได้ตามปกติ แต่ว่าสูตรครับ บางตัวก็ไม่สามารถ craft ได้อยู่แล้ว ไปโคตรตำนาน ทำไมมันต้องเป็น บอส dragon ไหมอ่ะ หรือว่าอะไรนะ
แบตหมดแล้วค่ะ
dragon boss เออ นั่นแหละ ประมาณนั้น แต่นี่มันเป็น Ender Dragon แล้วแถบแล้วไอคำว่า Ender Dragon มันควรเป็นสีม่วง อันนี้ผมยังจำได้อ่ะ ยังจำเวอร์ชันเก่าได้เลยอ่ะ
ที่ฉันนี่ ก็ทากาวที่พลาสติกแอนดรอย พอแล้วใช้ที่หนีบผม
อันนี้ Nether Star แต่มันเป็นแร่ ruby
จากนั้นก็ใส่
แล้วก็ผมลืมบอกบางอย่าง
ลูกก็เอาไปเล่นได้
แป๊บหนึ่ง
ต้องชอบมากแน่ๆ
อะไร เดี๋ยวให้เสียงมันเงียบไปก่อน โอ้ยแถบมันหายไปนี่หว่า เดี๋ยวผมจะจุดไฟให้ดู
กระดาษอีกครั้งแม่ เก่งจริงๆเลย
เสียง Minecraft เวอร์ชันเก่าอ่ะจุดไฟแต่ถ้าใครจุดไฟรัวๆได้อะมันจะเป็นเสียงเพลงเลยอ่ะแบบตึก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 เฮ้ยตาสิ ชิบหายแล้ว
กระดาษวาดรูปเสร็จแล้ว
มองหน้านิดเดียวไม่ได้ what the fuck
เขียนแล้ว
อะไรวะ แมวมันกดได้ด้วยเหรอ Enderman เดี๋ยวดูเสียงไฟ
วาดรูปเสร็จแล้ว ฉันก็เคลือบมันด้วยเทปกาว เราก็แค่ท้าทาย นี่ลูกรักลงซื้อเวท
เสียงมันแบบไพเราะมากอะเสียงเวอร์ชันเก่าอะเดี๋ยวลองแตะ bye นี่ผมเพิ่งมา DN ครั้งแรกนะ โห คำว่า Minecraft โคตรตำนานอะ พอผมใส่ seed นี้เกิดมานี่เลย ลองไปหมู่บ้านวิลเลจไหม
เอาละลูกรักมาดูห้องเล่นใหม่
คำสั่ง locate biome ยังมีนะครับทุกคน
สวยดีนะว่าไหม
ขี้เกียจ locate biome 120264 TP 120264 โอเค อันนี้ของผมพอใช้เครื่องหมายปุ๊บมันก็จะแบบว่าโหลดเร็วมาหน่อย ติดในบล็อกเฉย
สายไฟมันสวยจริงๆ นี่
ถามว่าตำนานไหม ไม่ ทางเดินก็ไม่เป็นกรวด แต่ถ้าใครแบบว่าไปโหลด map มาก็แบบว่ามันจะเป็นMinecraft เวอร์ชันเก่าเลย เสียงประตูเห็นไหม เสียงกล่องเป็นยังไงก็เสียงเหมือนกับประตูนั่นแหละ ผมขี้เกียจเปิดอะ เสียงการปา โอ้โห เห็นไหมมันจะไม่ drop เวลเลย เห็นไหมมันไม่มีเสียงติ้งติ้งติ้งเลยเพราะว่ามันไม่ได้มีเวลไง โอ้ นี่เสียง snowball ถ้าใครคลิกรัวๆหรือว่ากดค้างรัวๆได้อย่างเช่นไอ้พวกคอมพิวเตอร์นี่แหละมันสามารถกดค้างรัวๆได้ ป้าบแน่นอน เสียงระฆัง ระฆังเป็น texture ใหม่ก็แปลว่าต้องเสียงเหมือนเดิม ใช่ <laughs> มีชาวบ้านคนหนึ่งโคตรโกรธเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเอฟเฟกต์ขึ้นแล้ว แล้วก็เสียงการใส่ชุดเกราะก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคนเดี๋ยวใส่ให้ดู อันนี้ชุดเกราะในชุดอะไรมันก็ไม่เปลี่ยนตามเวอร์ชันเลย เห็นไหม ยังเหมือนเดิมมันไม่มีอะไรเปลี่ยน อันนี้ก็ยังมีเหมือนเดิม เนี่ยไม่แปลกนะ โทเทมเอ้ย โคตรน่าเกลียดเลยโทเทมตอนนั้นขี้ก้างมาก แต่พอเวอร์ชันใหม่ปุ๊บก็โคตรดีอะ เสียงระเบิด TNT ลืมไปเลย เสียงโคตรตำนาน แล้วดูเสียง เราไม่สามารถใช้มือคลิกได้เพื่อเป็นการจุด TNT นะ ไม่ใช่เหมือนกับจาวา เดี๋ยวเสียงระเบิดตุ้มเลยนะ ฟังเสียง เป็นไง เป็นไง เสียงลาวากับน้ำ เสียงลาวา ฮะ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว เมื่อกี้น้ำมันน่าจะลงช้า เสียงการดื่มของน้ำผึ้ง ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่การดื่มน้ำมันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ก็สูบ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 แบบเนี้ย แบบเนี้ย ฟังเสียง ฟังเสียง อันนี้ Minecraft run ช้าเล็กน้อยนะ เพราะว่า render กับsimulation render มันก็เยอะ
ฉันว่าต้องให้การบ้านนะ
อันนี้ dispenser หน้าตาแบบนี้จริงเหรอ
เฮ้ยหนูขับรถได้แล้วเหรอ
Stone cutter ลืมไปได้ไงวะ
ฉันเจอคอปเตอร์ถังขยะเขาจะมาอยู่กับเรา
ไม่นะ
วันนี้แดดแรงจัง
แต่ผมโคตรสงสัยอันเนี้ย มันคืออะไรอ่ะ
ที่สำคัญต้องไม่ขาดน้ำ
คืออะไรอ่ะ
น้ำของแกหมดแล้วอะเอาอีกไหม
แล้วผมขอบอกอีกคำหนึ่งก็คือเสียง อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเวอร์ชันเก่า นี่แหละ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มันกินแล้วเพิ่มเลยว่ะ เฮ้ย ดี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  เฮ้ย นี่มันกินเพิ่มเลือดนี่หว่า อ๋อ ก็ว่าทำไมอย่างอื่นกินไม่ได้ โอ้โห ไม่ stack ด้วยอ่ะ เมื่อกี้เพื่อนผมทักมา ใครเห็นชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน เพราะว่าก็แค่เพื่อนนะ มันไม่ได้มีอะไรมาก ใครจะ add ก็ add ไปตะ แต่ไม่ว่าง เฮ้ยแต่มันเพิ่มเลือดจริง อ่ะ เดี๋ยวผมกิน เดี๋ยวผมใส่เอฟเฟกต์ดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่ night vision poison 99 1ก็พอ เห็นไหมเห็นไหม กดทุบล็อก กดทุบล็อกไม่ได้ เห็นไหม มันจะกินอย่างเดียว มันจะกินรัวๆเลยอะเซอร์ ฟังชัดๆ โคตรตำนานอ่ะ เดี๋ยวกินให้ดูเดี๋ยวกินให้ดู กินบนฟ้าได้ เดี๋ยว ยำ เวรกรรม จัดไอเทมเลย เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What the เอ้ย what the fuck โคตรดีอะ ชึบ ทุกคน ใครรู้ความลับของ Minecraft บ้าง ให้ตอบมาซะดีๆ Creeper มันไม่ใช่แพ้แมวอย่างเดียว Creeper มันจะหนีแมวใช่ไหมแต่ Creeper มันสามารถระเบิดได้ด้วยโดยการถูกทำร้าย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู
ไม่ทิ้งฉันไปหรอกถ้าหลงทางก็บอกให้คนโทรหาเบอร์นี้
Save and Quit การออก Minecraft ก็คือโคตรตำนานอยู่เล็กน้อยแต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่ texture ให้มันอะไรเยอะนะผมใส่แค่ในตัว map ของมันไม่ได้ใส่ในตัวเกม นะ ผมขอบอกหน่อยนะครับว่าใครที่เล่น CapCut ใครที่ตัดต่อแอปด้วย CapCut ในมือถือ แล้วแบบว่าใส่ซาวด์แทร็กยังไงก็คือใส่พื้นหลังแบบว่าซาวแบบว่าเพลงอ่ะทุกคน แบบนั้นอ่ะช่วยบอกทีแล้วก็ไม่ก็ส่งวิดีโอมาทาง Discord หรือไม่ก็ส่งมาทาง Facebook กลุ่มก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นะครับ โอเค มาเลย สิ่งที่ Creeper แพ้ก็คือ อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ซ้อมปาร์ตี้ไหมเนี่ยเจ้าหนู ลูกก็ชอบหมาใช่ไหม
ใครว่า Creeper แพ้แมวอย่างเดียวแม้แต่ปลาปักกระเป้า ก็ยังทำให้มันทำลายจิตใจมันแล้วมันยอมเสียเพื่อนและฆ่าตัวตายไป อุ๊ปส์ ใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมเสกให้ดู ปลาปักเป้าลงไปก่อน ตามด้วย Creeper เห็นไหม เห็นเปล่า เห็นเปล่า เห็นไหม ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ผมไม่ได้ใส่ resource pack อะไรทั้งสิ้น resource pack ผมไม่ได้ใส่ตอนนี้ ผมไม่ได้ใส่นะ อันนี้เป็น resource pack ที่ยังไม่ได้ใส่ แต่อันนี้ที่ใส่แล้วมันมีแค่หนึ่งก็คือของ Minecraft ดั้งเดิม นั่นแหละ
ใครเป็นเด็กดีนะ
อู้หูสวย โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้